พี่เบิร์ดวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
รองแม่ทัพภาคที่ 4ท่านมีนโยบายนัยยะอุบายว่าจะทำอย่างไรจะสร้างเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยให้เข้าใจหัวอกพระเจ้าแผ่นดินด้วยผ่านทางความเป็นศูนย์ฝึกจิตอาสาซึ่งท่านก็รับผิดชอบงานในพื้นที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาของทัพภาคที่
อืม
4ที่นราธิวาสแล้วแต่ว่านั่นก็คือศูนย์ฝึกของผู้ใหญ่ของข้าราชการก็เลยท่านมีดำริที่ว่าน่าจะทำให้ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารอยู่ในสังกัดของมณฑลทหารบกที่ 41 นะฮะอยู่ในกองทัพภาคที่ 4 นครศรีธรรมราชเนี่ยทำอย่างไรก็ได้แปลงสิ่งที่พระราชาท่านพระราชทานมาสู่รูปธรรมด้วยทหารเองก็ต้องรับศึกหลายด้านเพราะฉะนั้นการสร้างความรู้การสร้างปัญญาการสร้างทักษะก็เป็นเรื่องเดียวกันกับการสร้างความมั่นคงของประเทศ
ตรงนี้ทำไปถึงไหนแล้วครับแล้วอนาคตจะทำอะไรต่อฮะ
ตอนนี้กำลัง ฟูมฟักกับน้องๆนสทชั้นปี 2 ปี 3นะครับแล้วก็ฝึก ในวิชาบังคับของเขาแล้วก็เอาเขามาเรียนรู้แล้วก็ลงแปลงให้เขาสนุกสนานกันเบื้องต้นได้รับความกรุณาจากอาจารย์บอกว่าคุณต้องทำยังไงให้เขาอยากมาอยู่
อืม
คนที่เจอภาวะโควิดหรือเจอภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือภัยพิบัติต่างๆทั้งหลายทั้งปวงทำไงเขาอยากมาอยู่ก็ต้องถามเขาเพราะฉะนั้นขั้นต่อไปก็เอาคนอยู่รอบๆนี่แหละที่ว่าไปนี่แหละเอามาคิดร่วมกันเอามาออกแบบร่วมกันแล้วก็เอามาลงมือร่วมกันทำ
อืม ฮะ
เรียกว่าร่วมคิดร่วมเลือกร่วมตัดสินใจและร่วมลงมือทำอันสุดท้ายก็คือร่วมรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกำลังสร้างอนาคตของพื้นที่อยู่ซึ่งก็ไม่ได้ง่าย
อืม อืม
เพราะพื้นที่ที่มทบ 41เนี่ยฮะอดีตเราเคยเจอปรากฏการณ์ของสารหนูหรือโลหะหนักที่มาจากการถลุงแร่การล้างแร่
ครับ
แร่ดีบุกแถวนครศรีธรรมราชแถวร่อนพิบูลซึ่งก็ตอนนี้เองแม้ว่าผ่านมาเป็น
อืม
20-30 ปีแล้วก็ยังมีความเข้มข้นของสารเคมีตรงนั้นอยู่และส่งผลกระทบกับดินกับน้ำกับสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะกับคนอยู่ซึ่งเราก็จะใช้คำสอนของพระราชานี่แหละฟื้นฟูดินให้กลับมามีชีวิตให้กลับมาผลิตอาหารได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ